ผม มีนามว่าอเล็กซ์เมอร์เซอร์ ผิดคนแล้ว
ตัวผู้หญิง
มันแย่งหน้ากันแล้วคุณมาแย่งแล้วคุณมาแย่งหน้าไป
โยเยโยเย
ไป สวัสดีครับพบกับลุงพีอีกแล้วนะฮะ ใน FaceRig ครับคุณผู้ชมครับมีคนบอกว่าให้ลุงพีไฟไนไม่ใช่ลุงพีลองดูกับอันนี้ดูนะฮะก็ก็เจ๋งดีครับโอเคคุณผู้ชมมาโดยผมจะเลือก skill ที่ผมมีมาทั้งหมดนะฮะ <coughs> เฮ้ยน้องสาว เฮ้ยเฮ้ยมันพูดได้น้องสาวด้วย ผมชื่อว่าอเล็กซ์เมอร์เซอร์ผมมีนามว่าอเล็กซ์ไม่เซอร์ถ้าเมอร์เซอร์ก็เซอร์เลยผมไม่เซอร์นะครับ <laughs> ทำหน้าอ้อนทำหน้าอ้อนวอนเร็ว รักลุงพีทำปากจู คือผมชื่อว่าอเล็กซ์ไม่เซอร์ ถ้าผมเซอร์ผมก็คงจะเบ๊อะบะ บอกอะไรให้นะตั้งแต่วินาทีแรกที่ผมมาเล่นเกมนี้ เรียกว่าเออเออเรียกว่าโปรแกรมนี้ เออมันถ้าจะให้ดีต้องปิดเอ่อต้องปิดเว็บแคมมันถึงเอ่อจะเห็นผล ใช่ <laughs> คุณผู้ชมมองใครอยู่ระหว่างอเล็กซ์ไม่เซอร์หรือว่า LeePungg ถ้าคุณมองผมผมมีเสน่ห์หรือเปล่าผมหมายถึงผมอเล็กซ์ไม่เซอร์นะแต่ถ้ามองลุงพี เออมันก็ ไม่รู้สินะ <laughs> แล้วคุณผู้ชมทำการบ้านหรือยังล่ะฮะ ทำหรือยัง ยังเหรอ ยังไม่ทำใช่ไหม ผมรู้นะถ้าคุณทำแล้วก็ผมจะบอกให้เลยว่าคุณจะได้เกรดดีๆแน่นอน อย่าลืมอ่านหนังสือด้วยนะ
เน็ตจางมาแล้ว ถามอะไรอย่างหนึ่งนะ คือ ถ้าผมเป็นแมว แล้วคุณจะเป็นอะไรให้ลองคิดดูไอ้หัวหลุด
ฉันชอบแม่นายนะแม่นายหน้าตาดีถ้าแม่นายหน้าตาดีลูกก็ต้องหน้าตาดีด้วย <laughs> ผม ก็ เอ่อ วันนี้ก็เป็นวันดีวันหนึ่งที่นรกก็สดใส ถ้าเกิดนรกไม่สดใส ก็คงไม่ใช่นรกเอ้ยนรกมันต้องมืดมัว เออผมก็ไม่รู้ได้ไงว่าผมมาอยู่ที่นี่ได้ไงคือผมต้องไปอยู่ในนรกอะนะ คือคือมันก็ตลกเหมือนกันนะ นั่นสินะ เรื่องมันเศร้า คุณรู้ไหมว่าทำไมผมต้องอยู่ในนรกเพราะผมทำเป็นชั่วไง ถ้าคุณไม่อยากอยู่ในนรกเหมือนผม จงทำดีเข้าไว้ งดเว้นซะปาณาติบาตศีลข้อแรกนะรักษามันดีๆไว้ทั้งห้าข้อ
สวัสดีนะคะชื่อว่ามิโดริจังค่ะ เออก็หนูก็แค่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ ที่ที่โอ้โอ้ส่งผมหัวหลุดเออคือก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามมาตลอ อ่ะหน้ามันไหมอะ
แหม
ว้าฮ่าฮ่าฮ่าใครหิวให้ไปกินเบอร์เกอร์เลยนั่นเนี่ย
มีหลายคนถามว่า ม้าจิ้งจอก ร้องยังไง ดิฉันก็จะมาบอกนะคะว่ามันพูดอย่างนี้ค่ะ
โอเคครับคุณผู้ชมครับวันนี้ลุงพีคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ <laughs> วันนี้มาเล่นให้รับชมกันแค่นี้แหละครับแหมโปรแกรมดีๆแบบนี้ tracking แบบนี้นะฮะเอาไว้ใช้สำหรับงาน ทรี ดี Model อ่าก็ถือว่าโอเคครับเทคโนโลยีเราก้าวไกลกระโดดมากๆที่ทำให้ไม่ต้องใช้อะไรมากมายก็แค่ใช้หัวตัวเราขยับ movement tracking แค่นี้เองนะครับนะก็ขอบคุณมากเลยนะฮะที่ที่ได้มารับชมกันนะครับก็หวังว่าจะสนุกไม่น้อยนะครับ
เฮ้จำผมได้ไหมผมอเล็กไมเซอร์ไง <laughs> วันนี้อเล็กไมเซอร์แล้วก็ลุงพีคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะ <laughs> แล้ว พบกันใหม่แล้วกันนะ อย่าลืมนะครับเล่นเกมให้มีประโยชน์ หยิบประโยชน์มาจากเกมอย่าลืมนะครับเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมด้วย และถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กด love ไปแล้วครับ <laughs>